สวัสดีครับวันนี้ผมมานะชัยนำเหรียญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ในครั้งที่ดำรงพระอิสริยยศ เป็นสยามกุฎราชกุมารนะครับ เหรียญนี้ออกเมื่อปีพ.ศ. 2531 เมื่อครั้งที่พระองค์ท่านรัชกาลที่10ทรงมีพระชนมายุครบ3รอบ36พรรษานะครับ28 กรกฎาคมปีพ.ศ. 2531 ครับ ด้านหน้าเหรียญเป็น พระบรมรูปรัชกาลที่10นะครับ ครั้งที่ดำรงพระอิสริยศ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณ์ สยามกุฎราชกุมารนะครับ ด้านหลังเป็นตาประจำพระองค์นะครับ ตาสยามกุฎราชกุมารนะครับชนิดราคา2 บาท ท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับที่กดไลค์กด